สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดกันนะคะ ครูเคยทบทวนบทเรียนให้นักเรียนไปแล้วนะคะ ใครจำได้บ้างคะ ใครจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันอีกครั้งค่ะ เรื่องมาตราตัวสะกด นักเรียนอ่านตามค่ะ มาตราตัวสะกดมีกี่มาตรา นักเรียนจำได้ไหมคะ ให้นักเรียนเตรียมคำตอบไว้ในใจเลยนะคะ มีกี่มาตราคิดเลยค่ะ ครูมีตัวเลือกให้นักเรียนนะคะ ระหว่าง แปด มาตรากับ เก้า มาตรา นักเรียนคิดคำตอบเลยค่ะ กี่มาตราคะ เฉลยค่ะ แปด มาตรานะคะ เย้ ใครตอบถูกบ้างคะ ยกมือขึ้น แปด มาตราไม่รวมกับแม่กอกานะคะ มาตราตัวสะกดของไทย มี แปด มาตราค่ะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ครูมีเทคนิคการจำนะคะ ให้นักเรียนอ่านว่ากะบทนมยวง นักเรียนลองฝึกเขียนดูนะคะ นักเรียนจะได้มาตราตัวสะกดครบ แปด มาตราเลยค่ะ ได้แก่ แม่กก แม่กบ แม่กด แม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกล แม่กงค่ะ ครบ แปด มาตราเลยค่ะนักเรียน เราไปดูมาตราที่หนึ่งกันนะคะ แม่กกค่ะ แม่กกมีตัวสะกด สี่ ตัว ได้แก่กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง ตัวอย่างคำนะคะ นก โรค เมฆ นักเรียนฝึกอ่านตามค่ะ ต่อไปแม่กบ มีตัวสะกด ห้า ตัว บอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา ตัวอย่างคำนะคะ รูปภาพ ยีราฟ ลาบ นักเรียนฝึกอ่านค่ะ ต่อไปแม่กด มีตัวสะกดมากที่สุดเลยนะคะ ครูมีตัวอย่างคำนะคะ นิด บาท พิษ นักเรียนฝึกอ่านคำค่ะ ต่อไปแม่กลม มีตัวสะกดมอม้านะคะ มุม ยาม ล้ม นักเรียนฝึกอ่านคำค่ะ ต่อไปแม่เกย แม่เกย มีตัวสะกดตัวยอยักษ์นะคะ ป้าย เอ่ย กล้วย นักเรียนฝึกอ่านคำค่ะ ต่อไปแม่เกิลมีตัวสะกดตัววอแหวนค่ะ อ่าว แวว เขี้ยว นักเรียนฝึกอ่านคำค่ะ ต่อไปมาตราสุดท้ายแม่กง มีตัวสะกดตัวงองู ตัวอย่างคำ ปอง กุ้ง หนึ่ง นักเรียนฝึกอ่านค่ะ สำหรับวันนี้ครูมีกิจกรรมดีๆ มาให้นักเรียนทำนะคะ นักเรียนทำแบบฝึกทักษะหน้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด นะคะ เตรียมแบบฝึกหัดเลยค่ะ หน้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ ข้อสามใหญ่ ให้นักเรียนระบายสีเฉพาะมาตราแม่กลนะคะ แล้วจะออกมาเป็นรูปภาพค่ะ ให้นักเรียนตอบว่ารูปนั้นน่ะคือรูปอะไร ลองดูนะคะ ข้อสอง หน้าต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อสัตว์ที่อยู่ในมาตราแม่กอกา ครูยกตัวอย่างให้หนึ่งคำนะคะ คำว่าปลาค่ะ ต่อไปข้อสามนะคะ นักเรียนอ่านข้อความต่อไปนี้ แล้วบอกชื่อมาตราตัวสะกดคำนั้นๆลงไปนะคะ ตัวอย่างคำว่า คัดลายมือ คัดแม่กด ลายแม่เกย มือแม่กอกา นักเรียนก็ใส่ตามตัวสะกดคำนั้นๆเลยนะคะ ให้นักเรียนเขียนด้วยตัวบรรจง หัวกลมตัวตรงนะคะ สะอาดอ่านง่ายนะคะ สำหรับวันนี้พบกันแค่นี้ค่ะ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย